ฝันเห็นปีศาจ ความเชื่อคตินิยมโบราณนั้นพยากรณ์ได้ว่าอย่างไร ทำนายฝันว่าจะหมดเคราะห์และจะมีโชคลาภจากการเสี่ยง รวมไปถึงอาจจะได้รับข่าวดีอีกด้วย คุณจะมีโชคอยู่ทางทิศเหนือมาจากคนผิวสองสี ระวังอย่าให้ความเครียดเพิ่มขึ้นจนเป็นปัญหาในเรื่องสุขภาพ ด้านความรักคนโสดหากจะมองหาใครใหม่ๆเป็นอันล้มเลิกความคิดไปได้เลย ถ้าคิดจะมีใครก็จะแค่ไม่นานส่วนคนมีคู่รักแล้ว ระวังจะเกิดการขัดแย้งในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่อง แต่คุณก็เก่งนะที่สามารถจัดการปัญหาได้ด้วยตัวคุณเอง ด้านการงานและการเงินคุณจะโดดเด่นมากในด้านการงานที่เกี่ยวกับการค้าต่างแดน หรืองานที่ต้องพบปะกับคนต่างชาติต่างภาษาส่วนด้านการเงิน สถานะทางการเงินของคุณจะมีรายได้เข้ามามากกว่ารายจ่ายส่งผลให้ชีวิตคุณดีขึ้น ฝันเห็นอสูรกาย ช่วงนี้จะมีแต่คนนำพาโชคลาภมาให้คุณ คุณมีเกณฑ์ได้เดินทางท่องเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจ ด้านความรักคนโสดต้องพึ่งพาเพื่อนและคนใกล้ตัว คอยเป็นพ่อสื่อแม่ชักให้ถึงจะสำเร็จ คุณมีโอกาสที่จะได้คู่รักเป็นคนต่างชาติส่วนคนมีคู่ ช่วงนี้ดวงความรักของคุณกำลังเด่นระวังแฟนเก่า ของคุณจะกลับมาขอคืนดีด้านการงานและการเงิน คุณอาจจะมีเรื่องให้ต้องคอยแก้ปัญหาอยู่บ่อยๆไม่จบไม่สิ้น ส่วนด้านการเงินอาจต้องลำบากใจจากการขอยืมอยู่บ้าง แต่ก็จะได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนสนิทต่างเพศเป็นอย่างดี รายจ่ายส่วนใหญ่ที่เสียไปเป็นเพราะคนอื่นมาขอความช่วยเหลือ ฝันเห็นอสูรกายกินคน ระวังจะทำของหายหรือสูญเสียของที่รัก คุณจะมีเรื่องให้ต้องคิดมากจะมีความกังวลมากกว่าปกติ ด้านความรักคนโสดยังไม่เจอคนที่ใช่อาจจะต้องรอก่อน ส่วนคนมีคู่แล้วระวังการมีปากเสียงกับคนรัก คุณควรระวังเกี่ยวกับคนรักของคุณ เพราะอาจจะมีเรื่องร้อนใจหรือเกิดอุบัติเหตุขึ้นได้ ด้านการงานและการเงินช่วงระวังจะมีมือดีมาล้วงกระเป๋าไอได้ง่ายๆ ต้องระมัดระวังให้ดีงานจะมีภาระเร่งด่วนกดดัน และต้องใช้ความรับผิดชอบสูงมาก หากคุณสับสนที่จะเลือกระหว่างการทำงานต่อไป หรือไปเรียนต่อคุณจะได้รับคำแนะนำที่ดีจากผู้ใหญ่ ส่วนด้านการเงินช่วงนี้มีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงต้องประหยัดไว้บ้าง ฝันเห็นปีศาจหลายตน ทำนายฝันว่าคุณอาจเจอเรื่องทุกข์ ทั้งทุกข์กายทุกข์ใจจิตใจหม่นหมองไร้ความร่าเริง ฝันเห็นปีศาจมีเขามีหาง ทำนายฝันว่าความฝันนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรัก ซึ่งคนมีคู่ความรักในช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยราบรื่นมากนัก ฝันว่าปีศาจไล่ ต้องระวังจะเกิดเหตุร้ายหรืออุบัติภัยขึ้นในบ้าน ต้องระวังอุบัติเหตุเวลาทำอะไรก็อย่าประมาท ระวังเรื่องเดือดร้อนที่อาจเกิดจากเพศตรงข้าม ด้านความรักคนโสดยังไม่เจอคนที่ใช่ ต้องอดทนรออีกสักหน่อยส่วนคนมีคู่ ช่วงนี้คนรักของคุณมีอาการแอบงอน ให้คุณอดทนและควรจะคุยกันดีๆ ด้านการงานและการเงินช่วงนี้มีดวงเพศตรงข้ามอุปถัมภ์ ทำให้ผ่านพ้นช่วงอุปสรรคหรือได้รับสิ่งที่ดีๆ นอกเหนือความคาดหมายส่วนด้านการเงิน เงินไม่คล่องมือเพราะต้องมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับสุขภาพ หากคิดจะเก็งกำไรหรือเล่นหุ้นจะไม่ได้ตามเป้าหมาย ฝันเห็นปีศาจกินคน คุณจะมีเรื่องทะเลาะวิวาทกันของคนในบ้าน จะมีการเปลี่ยนแปลงทั้งเรื่องงานและเรื่องที่อยู่อาศัย จะมีโอกาสได้โชคลาภจากการเสี่ยงโชค ด้านความรักคนโสดจะมีเกณฑ์ได้พบรักกับคนที่มีเจ้าของแล้ว คนที่คุณแอบชอบอยู่เขาเริ่มรู้แล้วว่าคุณกำลังแอบชอบเขา ส่วนคนมีคู่ความรักหากมีปัญหากันก็ต้องค่อยๆพูดค่อยๆจา อย่าด่วนตัดสินใจพูดอะไรโดยไม่คิดด้านการงานและการเงิน มีโอกาสปรับเปลี่ยนงานยกย้ายสายงานหรือได้รับอะไรที่แตกต่างจากเดิมที่เป็นอยู่ ระวังจะมีคนคิดอยากจะลอกแบบงานของคุณส่วนด้านการเงิน หากเรียกร้องเก็บหนี้สินจากใครต้องใช้เวลานาน สภาพการเงินไม่สู้ดีนักต้องประหยัดเอาไว้บ้าง
ขอบคุณค่ะที่รับชมรับฟัง เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานช่วยกันกดไลค์กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยค่ะ